สวัสดีค่ะ มาพบกับข่าวประจำสัปดาห์ ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีประเด็นข่าวที่น่าสนใจดังนี้ค่ะ
ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา นางสาวอัจฉรา รองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช และนางประภาดานวลช่วย นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมเป็นผู้ทรงคุณวุฒิสนทนากลุ่มเฉพาะ Focus Group Discussion เรื่องการพัฒนาระบบและกลไกการคุ้มครองแรงงาน เพื่อหนุนเสริมความปลอดภัย การปฏิบัติงาน ในโรงงานบริษัทปูนซีเมนต์ไทยทุ่งสง ณ ห้องประชุม มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตนครศรีธรรมราช โดยมีพระวัชรพุทธิบัณฑิต รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ รองอธิบดีมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตนครศรีธรรมราชเป็นประธาน
วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางสาวอัจฉรา รองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช
มอบหมายนางสาวชลิดา จันมณี นิติกรชำนาญการ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการจังหวัด
หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ครั้งที่ เจ็ดทับสองห้าหกแปด ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมศรีวิชัยชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายสมชาย ลีลาน้อย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานในที่ประชุม
วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวอัจฉรา รองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยนายทวีสิทธิ์บุญธรรม ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมหารือแนวทางการส่งเสริม การดำเนินงานสร้างเสริมสุขภาวะในองค์กร ของคณะทำงาน ขับเคลื่อนกลไกการเสริมสร้างสุขภาวะในองค์กร ผ่านศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขต เก้า ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนางสาวสุวดี ทวีสุข ผู้ตรวจราชการกรม กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธาน วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา นางสาวอัจฉรา รองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช และนางสาวจารุวรรณ ขุนวัฒน์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมรับฟังนโยบายการป้องกัน ปราบปราม และแก้ไขปัญหายาเสพติด จังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อตอกย้ำเจตนารมณ์ในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่ ณ ห้องประชุมชั้น สาม โรงละครองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายสมชาย ลีลาน้อย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธาน วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบห้านาฬิกา นางสาวอัจฉรา รองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ สังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อติดตามการขับเคลื่อนนโยบายในพื้นที่ เพื่อให้การจัดทำข้อมูลรายงานการประชุมหัวหน้าส่วนราชการ ณ ห้องประชุมศูนย์อำนวยการกระทรวงแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ชั้น สอง ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราชหลังเก่า โดยมีนางสาวนราพร สุวรรณประเสริฐ แรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานที่ประชุม วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา นางสาวอัจฉรา รองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายนางสาววรัตยา สัตยานุมัติ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมหารือแนวทางการส่งเสริมการดำเนินงาน สร้างเสริมสุขภาวะในองค์กร ณ บริษัทผลิตไฟฟ้าขนอมจำกัด เพื่อสร้างเสริมสุขภาวะวัยทำงานในองค์กร ให้มีคุณภาพชีวิตในการปฏิบัติงานที่ดี ครอบคลุมทั้งสี่มิติที่สำคัญ ได้แก่ ด้านร่างกาย จิตใจ สังคม และปัญญา โดยมีนายนเรศ ชูเกิด กรรมการผู้จัดการ เป็นผู้กล่าวต้อนรับและแนะนำบุคลากร มีนางสาวสุวดี ทวีสุข ผู้ตรวจราชการกรม กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานในการหารือ วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา นางสาวอัจฉรา รองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายนายครองศักดิ์ ดรุณวรรณ ตำแหน่งพนักงานขับรถยนต์ เข้าร่วมโครงการเสริมสร้างศักยภาพ พนักงานขับรถ ของหน่วยงานราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อเป็นการเสริมสร้างศักยภาพด้านต่างๆ เช่น การบริการ มารยาทของพนักงานขับรถ การช่วยเหลือในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุ ตลอดจนการดูแลบำรุงรักษาอุปกรณ์ ส่วนควบคุมของรถ ซึ่งพนักงานขับรถยนต์ที่เข้ารับการอบรม สามารถนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในหน้าที่การงาน การใช้รถใช้ถนนในชีวิตประจำวันให้เกิดความปลอดภัย รวมทั้งสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีในการใช้รถใช้ถนนแก่บุคคลทั่วไป ณ ห้องทิพย์มณฑา โรงแรมเมืองลิกอ อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายวิทยาเขียวรอด รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธาน วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางสาวอัจฉรา รองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมประชุมรับการตรวจราชการตามภารกิจกรม ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบที่ สาม และตรวจประเมินมาตรฐานยกระดับ การให้บริการของหน่วยงานสู่ความเป็นเลิศ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายธุวานนท์ ดวงจักร ผู้ตรวจราชการกรม กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธาน วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายธุวานนท์ ดวงจักร ผู้ตรวจราชการกรม กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน พร้อมด้วยนางสาวอัจฉรา รองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช และเจ้าหน้าที่เข้ารับฟังบรรยายสรุปภารกิจ และรับฟังปัญหาข้อเสนอแนะต่างๆ ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายพงศ์กวิน จึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธาน วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา นางสาวอัจฉรา รองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางประภาดานวลช่วย นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และเจ้าหน้าที่เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ฟื้นฟู บูรณะแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามหน้าเมืองนครศรีธรรมราช และบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์วัดหน้าพระลาน อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายสมชายลีล่าน้อย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธาน วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางสาวอัจฉรา รองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยนางสาวคณิษฐา นาควิโรจน์ เจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงาน เข้าร่วมประชุมรับการตรวจราชการกระทรวงแรงงาน ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบที่สาม เขตตรวจราชการที่ห้า จังหวัดนครศรีธรรมราช และจังหวัดพัทลุง ณ ห้องประชุมสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สิบสอง สงขลา จังหวัดสงขลา โดยมีนายพิเชษฐ์ทองพันธ์ ผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงานเป็นประธาน ในการนี้มีนายธุวานนท์ดวงจักร ผู้ตรวจราชการกรม กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ร่วมตรวจบูรณาการด้วย วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายพิเชษฐ์ทองพันธ์ ผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน พร้อมด้วยนายธุวานนท์ดวงจักร ผู้ตรวจราชการกรม กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และนางสาวอัจฉรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช เข้าร่วมประชุมติดตามสถานการณ์ การสู้รบระหว่างประเทศไทย กัมพูชา เพื่อเตรียมการซักซ้อมมาตรการฉุกเฉิน รับมือกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ที่เกิดขึ้นในส่วนที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงแรงงาน ผ่านระบบทางไกล วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ณ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สิบสอง สงขลา จังหวัดสงขลา โดยมีนายพงศ์กวิน จึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธาน วันที่ ยี่สิบห้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา นางสาวอัจฉรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช เข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิด โครงการพัฒนาศักยภาพเจ้าหน้าที่ ให้คำปรึกษาสุขภาพแบบองค์รวม และการขยายผลการดำเนินงานในพื้นที่ภาคใต้ และมอบหมายให้นางสาวพันธิวาพิทักษ์พิเศษ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุมในโครงการดังกล่าว ผ่านระบบออนไลน์ ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายแพทย์สิริศักดิ์ ทิติดิลกรัตน์ รองอธิบดีกรมสุขภาพจิตเป็นประธาน วันที่ ยี่สิบห้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา นางสาวอัจฉรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางประภาดานวลช่วย นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมโครงการ หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน จังหวัดนครศรีธรรมราช ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่หนึ่ง ณ วัดควนไม้บ้อง หมู่ที่เก้า ตำบลวังอ่าง อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายสมชายลีลาน้อย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธาน วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกา นางสาวอัจฉรา รองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่ในสังกัดกระทรวงแรงงาน จังหวัดนครศรีธรรมราช เข้าร่วมประชุมซักซ้อม การติดตามสถานการณ์ ระหว่างประเทศไทย กัมพูชา ผ่านระบบออนไลน์ ณ ศูนย์ประชุมอำนวยการกระทรวงแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายบุญสงค์ ทัพชัยยุทธ ปลัดกระทรวงแรงงานเป็นประธาน ระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวอัจฉรา รองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้ นายนพดล จิตรบรรจง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมโครงการฝึกอบรม เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด่านหน้า ในหัวข้อ การคัดกรองกรณีแรงงานบังคับ และการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน สำหรับเจ้าหน้าที่ผู้บังคับใช้กฎหมาย และเครือข่าย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการเสริมสร้างความเข้มแข็งด้านการคัดกรอง คัดแยก ในงานบังคับและการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน ให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานและภาคีเครือข่าย ตามกลไกการส่งต่อระดับชาติ เอ็น อาร์ เอ็ม ณ โรงแรมไดมอนด์พลาซ่า อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีผู้เข้าร่วมการอบรมจำนวน ห้าสิบ คน
วันที่ ยี่สิบห้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวอัจฉรา รองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายนางสาวชลิดา จันมณี นิติกรชำนาญการ เข้าร่วมตรวจประเมินรางวัลเลิศรัฐ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ พื้นที่ปฏิบัติงาน ไซต์วิสิต ณ ห้องประชุมศรีวิชัยชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายไมตรี อินทุสุต ปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นประธานผู้ตรวจประเมิน ในการนี้ นายสมชาย ลีลาน้อย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช ให้การต้อนรับและนำเสนอข้อมูล วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เจ็ดนาฬิกา นางสาวอัจฉรา รองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางสาวสุกัญญา รำพึงนิต เจ้าพนักงานแรงงาน เข้าร่วมกิจกรรมตักบาตรพระทางน้ำ วัดธาราวดี ภายใต้โครงการเข้าวัดปฏิบัติธรรม วันธรรมสวนะ ศรัทธาอิ่มบุญ อุดหนุนชุมชน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดธาราวดี ตำบลบางจาก อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายสุวัฒน์ จันทร์สุข รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธาน
วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา หกนาฬิกา นางสาวอัจฉรา รองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายเจ้าหน้าที่ร่วมกิจกรรม หิ้วตะกร้าแต่งผ้าไทย ตักบาตรวันอาทิตย์ ภายใต้โครงการเข้าวัดปฏิบัติธรรม วันธรรมสวนะ ศรัทธาอิ่มบุญ อุดหนุนชุมชน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนางจันวมล เพ่งโยธา รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชเป็นประธาน การให้บริการของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้มีการตรวจสอบความถูกต้องของสัญญาจ้าง เพื่อให้เป็นไปตามแบบสัญญาจ้างลูกจ้างแรงงานประมงทะเล ตามแบบ ปม หนึ่ง ตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่องการออกหนังสือคนประจำเรือตามกฎหมาย ว่าด้วยการประมง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยตรวจสอบเอกสารและสัมภาษณ์แรงงานต่างด้าว โดยใช้แบบคัดกรองเบื้องต้นการบังคับใช้แรงงานหรือบริการ และการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน กระทรวงแรงงาน แบบ คก หนึ่ง โดยมีลูกจ้างจำนวน สามสิบสอง คน เป็นสัญชาติเมียนมา สิบเจ็ด คน สัญชาติกัมพูชา หก คน สัญชาติลาว หนึ่ง คน และสัญชาติเวียดนามจำนวน แปด คน ลูกจ้างมายื่นคำร้องเพื่อขอรับสิทธิประโยชน์เกี่ยวกับเงินค่าจ้างและค่าอื่นๆ จำนวน ห้า แห่ง เป็นจำนวน แปด คน
ไม่อยากพลาดข่าวสาร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช กสรคุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน สวัสดีค่ะ